มาเจออาจารย์วันบุญแล้วนะคะ
ทรงพุ่มขนาดเล็กขนาดย่อม
เจริญธรรมค่ะ
เอาหันหลังใส่กันเอาไม่นะเอาต้องเอาข้างหน้าเดินทางค่ะ
เจริญธรรมค่ะโอเคค่ะ
นี่ต้องเห็นเห็นข้างหน้าข้างหลังเด้อ
โอเค มีความมีความแบบว่า เจอเจอแล้วก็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 ไปที่สมุนไพรเลย
ส่วนตัวสูง
วันนี้ที่จะมาแนะนำคือสมุนไพรอะไรคะ
ประทัดใหญ่หรือว่าประทัดจีนนะคะอ่า
โอ้ ดูนะคะลักษณะประทัดใหญ่หรือว่าประทัดจีน ก็ในช่วงตรุษจีนด้วยนะคะ เราชาวสมุนไพรก็ต้องมารู้จักต้นนี้แล้วแหละค่ะอามี
ใช
ลักษณะและสรรพคุณด้วยหรือหลายคนถาม
่ ในตำราจันโก้คะในตำราแพทย์แผนโบราณเราทั่วไปเรานะคะในสาขาเภสัชกรรมนะคะประทัดจีนเนี่ยหรือประทัดใหญ่เนี่ยก็บอกว่าเป็นไม้ทรงพุ่มขนาดย่อมนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่จัดอยู่ที่รากจริงๆแล้วก็ทุกส่วนมัน
เออ
ลักษณะก็คือคล้ายกันหมดเลยนะคะแล้วก็สรรพคุณนะคะ
ค่ะ
มันจะลักษณะก็คือเอาที่รสก่อนรสจะขมจัดเลยนะคะ
ค่ะ
สรรพคุณก็คือแก้ไข้
อันไหนขมคะทั้งต้นเลยเหรอคะขมนี่
ทั้งราก
ทั้งรากอ๋อค่ะ
ถ้ามันออกดอกแล้วก็คงจะอยู่ที่ลูกนะคะ ดอกก็ขม
มีลูกด้วย
<laughs> ลูกก็คือคงจะ
อันนี้เราปลูกเรายังอาจจะเป็นดอกที่แบบว่าแล้วก็เหลืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
ดอกร่วง ใช่ค่ะลูกเล็กๆเพราะที่ผ่านมา
อ๋อ ลูกเล็ก
มันก็เหมือนกับเราไม่ได้สังเกตแต่ว่าลักษณะการขยายก็คือแตกหน่อแล้วก็
ๆค่ะ อืม
ปักชำนะคะ อันนี้ของเขา
ค่ะ
อ่า สรรพคุณเนาะเอาถ้าในหนังสือเรียนตำราเรียนของตำราเภสัชทั่วไปก็คือรากเขา
ชิมดูว่ามันขม
มันจะคล้ายๆกับ
มันขมจะ
ไม่น่าเชื่อว่าคล้ายๆปลาไหลเผือกนะคะหรือ
อ๋อ
อ่ามันจะ รากปลาไหลเผือกก็คือลักษณะเขาก็คือขมทั้งต้นทั้งรากทั้งอะไรนะคะหรือว่าเอียนดอนอีสานเนาะเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ อื ม
ค่ะแต่ตรงนี้ไม่น่าเชื่อ ดอกเขานะคะเล็กกว่ามากนะคะ
เอาเหมือนดอกลำโพงแต่ว่ามันจะเล็กเนาะ มันจะเป็นแบบว่า
ค่ะ เล็กกว่า
โคมแดง
ลองชิมดูแล้วปรากฏว่าไม่น่าเชื่อว่าดอกดอกจะหวานนะคะ ค่ะสรรพคุณนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยเขาจะแก้ไข้ได้นะคะแก้ไข้ทั่วไป ทุกชนิดเลยนะคะจันโก้แล้วก็ไข้จับสั่นื
ๆ อ ม
ขับน้ำลายเจริญอาหารนะคะอันนี้คือ
อันนี้ทั้งต้นเลย
คือรากเขา
คือรากก่อนใช่ไหมคะ
รากก่อนนะคะ สำหรับ ในหนังสือสารานุกรมสมุนไพรนะคะ
อืม
มันจะอยู่หน้าสองร้อยเจ็ดสิบสามเขาบอกว่า
ค่ะ
คล้ายๆกันนะคะชื่อประทัดใหญ่หรือประทัดจีนเช่นกันนะคะเป็นไม้ล้มลุกลงหัว สูงราว สามถึงห้า ฟุต ลำต้นเป็นปล้อง ลำต้นเป็นปล้องใช่ไหมอ่า
เออลำต้นมันก็จะเป็นปล้อง
ลำต้นจะเป็นปล้องๆกลมเรียบมันเหมือนหวาย
ๆอืม เออ แข็งๆเหมือนหวายอ่ะ
ใช่เหมือนหวายเลยนะคะ อ่าที่ลอกเปลือกแล้วจะ ออกสีเขียวมันจะมีกาบมีเปลือกเนาะ
อ๋อเดี๋ยวดูนะ
สีเขียวเข้มอ่าสีเขียวเข้ม
อืมจะเขียว
ใบเรียวยาว
นี่
ออกเรียงต่อกัน ตามข้อ เนาะคล้ายๆหญ้าถอดหญ้าถอดปล้องเลยเนาะ
ค่ะ คล้ายๆเลยเนาะ
ค่ะ ออกดอกหน้าหนาวด้วยนะคะ ลักษณะของดอกเป็นหลอดเหมือนดอกลำโพงแต่เล็กกว่ามาก
อืมนี่ไง
ใช่เป็นพวงสวยเลย แล้วก็สีแดงสดใช่ไหมคะอ่ามักจะออกพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
สีแดงทั้งต้น
มันเหมือนในช่วงนี้ช่วงตรุษจีนพอดีเนาะ
ใช่ค่ะ มันก็เลยเป็นสีสัน
สีประทัดจีนเลย
ใครมองแล้วเอ๊ะมันคือต้นอะไร แม้แต่คนมาจอดรถที่จะเข้ามาซื้อของที่ลูกค้าทางของหนึ่งน้ำใจนะคะก็มา
อืม
ก็มามองนะคะเออต้นอะไรแปลกๆดีเขาว่า
ค่ะ
แล้วก็เอ้าไปค้นในหนังสือดูสิเอ๊ะ เพื่อนให้มานี่ เออเขาบอกเขาบอกเป็นไม้มงคลด้วยนะ แล้วก็เป็นพวงเป็นอะไรเขาบอกว่าเวลานั้นนะเขาจะคนจีนเขาจะปลูกไว้หน้าบ้าน
อืม
เพื่อความสวยงามเป็นสิริมงคล
ค่ะ
ในฤดูกาลซีซั่นของของตรุษจีนอ่ะ
แล้วเขาก็ออกช่วงตรุษจีน แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็ก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันก็คล้องจองกันเนาะ มักจะออกดอกพร้อมๆกัน สีแดงทั้งต้น เวลาเขาออกดอกเขาจะสวยงามเป็นพวงสวย จะปลูกนิยมเป็นไม้ประดับ แล้วก็คนจีนก็ถือเป็นไม้มงคลนะคะ
ค่ะ
สรรพคุณนะคะ สรรพคุณต้นเขานี่จะก็คือรสขมดองกับสุราดื่มช่วยเจริญอาหารนะคะ ส่วนรากก็คล้ายๆหนังสือตำราแพทย์แผนโบราณสาขาเภสัชกรรมของเรานะคะ รากเขาจะรสขมจัดเลยนะคะแก้ไข้จับสัน
อื ม
แก้ไข้ทุกชนิดหรือตัดไข้ทุกชนิด ตัวนี้จะคล้ายๆปลาไหลเผือกนะคะ
จำง่ายๆ
ใช่ ตัดไข้ทุกชนิด ขับน้ำลายเจริญอาหาร ช่วยย่อยอาหาร เจริญแล้วก็ช่วยย่อยด้วยนะคะ แก้ร้อนในกระหายน้ำ
อืม
แก้เพ้อกลุ้ม เพ้อกลุ้มคือลักษณะอย่างไรอาจารย์โก้ เพ้อแล้วก็กลุ้ม
เอ่อ อาการเพ้อล่ะค่ะ แต่ว่าในโบราณเขาก็จะแบบเพ้อคลั่ง เพ้อคลุ้ม เพ้อกุ้มเพ้อแบบ
คล้ายๆน้ำดีให้โทษหรือเปล่า
เพ้อแล้วก็ยังเหงาอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพ้อแล้วก็กลุ้ม
อ่า ก็จะเป็นประมาณอย่างนั้นนะคะ
รู้สึกว่าเป็นไข้ชนิดนี้จะจะจะลึกในส่วนที่แบบว่าอยู่กับตัวเองเนาะ
อ่า ตัวนี้มันอาจจะช่วยในเรื่องของจิตได้นิดหน่อย
อ๋อ นานเห็นไหมคะ สุดยอดเลย แล้วก็ลูกเขาก็รสขมจัดอีกนะคะแก้ไข้ทุกชนิดเหมือนกัน
อืม
ทั้งต้นก็เสมอกันทุกอย่างเลย ทั้งต้นรากลูก สุดยอดเลยนะคะ
อืม
ต้นต้นไม้ชนิดนี้นะคะ
ค่ะ ต้องมาปลูกไว้แล้วแหละค่ะ
ถือว่าจัด จัดเป็นสมุนไพร นักศึกษาจองแล้วตั้งหลายคน
<laughs> เดี๋ยวต้องมาหาอาจารย์วันบุญนะคะ สำหรับต้นประทัด
จีนหรือประทัดใหญ่นะคะ
จีน หรือประทัดใหญ่นะคะ
หายากเลยนะคะ ลองเปิดในหนังสือนะ
นำมาฝากกัน